สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่แล้วได้พูดถึงที่มาประโยชน์และวิธีใช้ Bitcoin ไปแล้ว ตามลิงก์มุมขวาบนนี้ คลิปนี้จะมาพูดถึงวิธีการตรวจสอบความถูกต้องด้วยกระบวนการ Proof of Work การขุด และกลไกป้องกันเงินเฟ้อของ Bitcoin ใน 3 นาที ในเมื่อ Bitcoin ไม่มีตัวกลาง แล้วใครล่ะจะเป็นคนตรวจและอนุมัติธุรกรรมต่างๆ Bitcoin ใช้กระบวนการ Proof of Work ในการตรวจสอบหรือหา Consensus หรือเสียงข้างมากในการอนุมัติ โดยจะมีผู้ตรวจสอบความถูกต้องของบล็อก หรือนักขุดจะแข่งกันถอด hash ของบล็อกมาเป็นข้อมูลของผู้ส่ง ผู้รับ และจำนวน เพื่อที่จะยืนยันความถูกต้อง โดยเมื่อมีการทำธุรกรรม ข้อมูลทั้ง 3 อย่างนี้จะถูกแปลงเป็น hash ด้วยกระบวนการ hash function ซึ่งก็คือการทำให้ input ที่มีขนาดเท่าไรก็ได้ กลายเป็น output ที่มีขนาดที่กำหนด เช่น ถ้ามี output เป็นเลข 3 ค่า แล้ว hash function ทำให้เกิดเป็น output 1 ค่า ด้วยการบวกกัน วิธีนี้ง่ายมากๆสำหรับขาไป แต่การถอด output ให้กลายเป็น input นั้นยากมากๆ เพราะแค่ตัวอย่างนี้ก็มี input ที่เป็นไปได้มากมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คอมพิวเตอร์ที่ขุดทำก็คือเดาจนกว่าจะถูก ผู้ที่มีคอมพิวเตอร์ที่แรงกว่า เดาได้เร็วกว่า จึงมีโอกาสที่จะเดาคำตอบที่ถูกต้องของการถอดรหัส hash function ได้เร็วกว่า หากไมเนอร์คนอื่นในเครือข่ายได้คำตอบเดียวกันเป็นเสียงส่วนมาก บล็อกนั้นจะถือว่าถูกต้อง และถูกต่อเข้าไปในบล็อกเชน และข้อมูลในบล็อกจะไม่สามารถถูกแทรกแซงหรือแก้ไขได้อีกเลย เพราะอะไรอะเหรอ เพราะต้องไปดูคลิปบล็อกเชนภายใน 2 นาทีนะครับ และไมเนอร์คนแรกที่แก้ hash นั้นถูก จะได้รับรางวัลเป็นบิตคอยน์ที่ขุดหรือสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ถ้ามีนักขุดหาคำตอบได้มากกว่า1คำตอบล่ะ จะทำยังไง ก็คำตอบไหนที่เป็นคำตอบของคอมส่วนมากในเครือข่าย ก็จะยึดคำตอบนั้นแหละ ผู้โอนสามารถตั้งรางวัลหรือค่าธรรมเนียมเพิ่ม เพื่อให้บล็อกของตนเองได้รับการตรวจสอบก่อน โดยนักขุดจะแยกกันเลือกบล็อกที่มีรางวัลสูงที่สุดไปแก้ hash กันก่อนนั่นเอง และในเมื่อค่าตอบแทนของนักขุดมันดีขนาดนี้ คนก็แห่มาขุดกันเยอะเลยครับทำให้การแข่งขันสูงขึ้นมาก จากแต่ก่อนที่ใช้แค่แล็ปท็อปก็ขุดได้สบายๆ จนกลายเป็นต้องใช้ CPU หรือการ์ดจอ จนตอนนี้เนี่ยต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กที่เรียกว่า ASIC ที่สร้างขึ้นมาเพื่อขุดบิตคอยน์โดยเฉพาะ และมันโคตรเร็ว และทีนี้คนที่มีคอมกากๆกับกำลังขุดอ่อนๆ จะทำยังไงล่ะ มันจึงมีสิ่งที่เรียกว่า pool mining หรือการนำกำลังขุดของเราเนี่ยไปรวมกับคอมเครื่องอื่นๆ รวมกันเป็น pool และเมื่อ pool ของคุณสามารถถอดรหัสได้ถูกต้องเป็นคนแรก บิตคอยน์ที่ได้มาก็จะนำมาแบ่งให้คอมใน pool ตามสัดส่วนกำลังขุดของแต่ละเครื่อง แล้วถ้าคนมาขุดกันเยอะขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ย แล้วอย่างนี้จะไม่ทำให้บิตคอยน์มันเฟ้อหรอ เพราะมันมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงครับ เพราะซาโตชิเขาคิดไว้แล้ว ซาโตชิได้กำหนดไว้แล้วว่าจะมีบิตคอยน์ได้แค่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น แต่ไม่ต้องกังวลครับ เพราะกว่าจะขุดได้ครบก็ต้องใช้เวลาเป็นร้อยๆปี เราคงอยู่ไม่ถึงแล้วแหละครับ ที่เป็นอย่างนี้ก็เนื่องจาก 1. ซาโตชิได้มีการตั้งค่า difficulty rate ที่เอาไว้เพื่อให้การถอดรหัสนั้นยากขึ้นเมื่อมีกำลังขุดในระบบที่สูงขึ้น หรือเรียกว่า hash rate ทุกๆ ครั้งที่กำลังขุดในระบบเพิ่มสูงขึ้น ระบบจะมีการเพิ่มค่า difficulty โดยอัตโนมัติ และ 2 เพื่อป้องกันปัญหาเงินเฟ้อในระบบ ซาโตชิเลยออกแบบวิธีการที่เรียกว่า halving หรือการลดลงครึ่งหนึ่งของจำนวนรางวัลการขุดที่ได้รับ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นทุกๆ 210,000 บล็อก หรือเฉลี่ยแล้วทุกๆ 4 ปี โดยเดิมแรกเริ่มบิตคอยน์ให้รางวัลการขุดสำหรับคนที่ถอดรหัสได้สำเร็จอยู่ที่ 1 บล็อกเท่ากับ 50 บิตคอยน์เหตุการณ์ halving เกิดขึ้นมาแล้วทั้งหมด 2 ครั้ง และขณะนี้รางวัลการขุดอยู่ที่ 1 บล็อกเท่ากับ 2.5 Bitcoin ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Bitcoin เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รอชมต่อสัปดาห์หน้า เราจะลงวิดีโอสาระดีๆเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีแบบนี้ทุกวันศุกร์ทาง facebook.com/bitkubofficial และทาง YouTube Channel ของ BotKub ได้ตามลิงก์ด้านล่างเลยครับ